ถ้ากวาดหน้าบ้านในวันพระทุกคนนะครับ
ทำเป็นขยะน้ำหอมอ่ะ
ปลูกต้นไม้ตามอาคาร
ปรับลดฐานฐานภาษีได้
ภาพยนตร์ควรจะได้รับการจัดเป็นสื่อ
ห้องสมองครับ
จากรถไฟหัวจักรธรรมดาอย่างเงี้ยกลายเป็นรถไฟฟ้าเหมือนต่างประเทศเขาแบบ
ห้าคนก็ขึ้นรถคันเดียวได้เลยประมาณนี้ช่วยกันได้
อยากให้แต่ละจังหวัดมีความโดดเด่นในแบบของเขาเอง
จัดจัดเก็บภาษีนะครับลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ใช้ศีลห้าเพื่อแก้ปัญหาประเทศ
ไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไปเรียนรู้สิ่งที่เรายังไม่รู้
จัดระบบขนส่งแท็กซี่ให้ดีกว่านี้
คุณเชื่อไหมว่าความคิดดีๆเปลี่ยนประเทศได้ ร่วมกันโหวตไอเดียที่คุณอยากเห็นคนไทยร่วมกันทำให้เป็นจริง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ไอเดียฟอร์ Thailand หรือส่งไปรษณีย์ที่ตู้ปณหนึ่งสองสามปณสจตุจักรกทมหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
เห็นไอเดียของคนอื่นแล้วปิ๊งว่าโอ๊ยอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจริงได้แล้วน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศของเราเนี่ยช่วยโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะคะมันจะได้เป็นจริงค่ะ